หลังจากบันทึกเงินเพิ่มเงินหักของพนักงานในเดือนกุมภาพันธ์เรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะมาสร้างรายการเงินเดือนค่ะ การสร้างรายการเงินเดือนนะคะ เราจะคลิกที่ไอคอนสร้างรายการเงินเดือนค่ะ จากนั้นก็ใส่เดือนค่ะ เป็นเดือนกุมภาพันธ์คือ ศูนย์สอง ค่ะ ปี สองห้าห้าแปด ค่ะ จากนั้นคลิกปุ่มโอเคค่ะ โปรแกรมจะแจ้งว่าสร้างรายการเงินเดือนอัตโนมัติเสร็จแล้ว สาม รายการ คลิกปุ่มโอเคค่ะ จากนั้นนะคะ จะกลับสู่หน้าจอเพื่อให้ใส่ช่วงวันที่ เนื่องจากเราคำนวณเสร็จแล้วนะคะ เราจะกดปุ่ม Cancel ค่ะ เพื่อออกจากหน้าจอนะคะ ตอนนี้การสร้างรายการเงินเดือนเสร็จแล้วค่ะ ขั้นตอนต่อไปจะสั่งคำนวณภาษีค่ะ เราคลิกที่ไอคอนคำนวณภาษีนะคะ แล้วก็ใส่เดือนให้ถูกต้องค่ะ คือเดือน ศูนย์สอง สองห้าห้าแปด ค่ะ สำหรับอัตราภาษีที่เราใช้นะคะ เราเลือกใช้แบบใหม่ค่ะ จากนั้นคลิกปุ่มโอเคค่ะ โปรแกรมจะแจ้งว่าคำนวณภาษีเสร็จแล้ว คลิกโอเคค่ะ กดปุ่ม Cancel เพื่อกลับมาที่เมนูหลักค่ะ เราไป เราจะไปดูที่โปรแกรมคำนวณให้นะคะ ไปที่เมนูหลักค่ะ ตรงเงินเดือน คลิก แยกหัวข้อย่อยมาค่ะ ไปที่บันทึกข้อมูล บันทึกรายการเงินเดือน โอ ที และการลาค่ะ ใส่เดือนที่ต้องการดูนะคะ คือ ศูนย์สอง สองห้าห้าแปด ค่ะ จากนั้นคลิกปุ่มโอเคค่ะ จะเห็นว่ามีรายการเงินเดือนของพนักงานทั้ง สาม คนนะคะ เราจะเข้าไปดูของสุขใจเก่งมากนะคะ รหัส ศูนย์หนึ่ง เข้าไปที่ เอฟ สอง แก้ไขค่ะ นางสาวสุขใจเก่งมากนะคะ จะมีเงินเดือน ห้าหมื่น บาท เงินเพิ่มเงินหักไม่มีนะคะ ถูกหักภาษีณที่จ่าย สองพันเก้าร้อยยี่สิบเก้าจุดสองห้า ถูกหักประกันสังคม เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะคะ เงินได้สุทธิ สี่หมื่นหกพันสามร้อยยี่สิบจุดเจ็ดห้า เราไม่ได้แก้ไขอะไรนะคะ กด Escape ออกค่ะ มาดูที่ดีจริงแน่นอนนะคะ ดีจริงแน่นอน มีรายการ มีรายการ มีรายการเงินเพิ่มนะคะ หนึ่งรายการคือเบี้ยขยัน จำนวน หนึ่งหมื่น บาท ยอดรวมนะคะ จะมาปรากฏอยู่ที่เงินเพิ่มอื่นๆด้านล่างค่ะ ส่วนเงินหักก็มีหนึ่งรายการค่ะ คือขาดงานนะคะ จำนวนเงิน ห้าร้อย บาท จะมาอยู่ที่เงินหักอื่นๆด้านล่างค่ะ ถูกหักภาษีณที่จ่าย สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจุดสองห้า ประกันสังคม เจ็ดร้อยห้าสิบ เราไม่ได้แก้ไขอะไรนะคะ ดูเสร็จแล้วก็กด Escape ออกค่ะ มาดูที่งามจริงดีพร้อมค่ะ งามจริงดีพร้อมจะมีเงินเพิ่มหนึ่งรายการค่ะ คือเบี้ยขยัน จำนวนเงิน หนึ่งพัน บาทค่ะ ถูกหักภาษีณที่จ่าย สามร้อยสี่สิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า ประกันสังคม เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ดูเสร็จแล้วนะคะ กด Escape ออกค่ะ จะกลับมาที่หน้าแก้ไขประวัติเงินเดือนนะคะ กด Escape ออกค่ะ กด Cancel อีกทีหนึ่งค่ะ